ขอเสียงสาวๆสวยหน้าเวทีหน่อยเร็ว สวยมากสวยที่สุด สาวคนงามเจ้าลำมันลำมักไม่ดอมีไปนอคนละที่มาเป็นคู่ มากับแฟนหรือมากับหมู่ ไม่อยากสิรู้ว่ามีแฟนหรือยัง เป็นสุขยืนมองตาที่เป็นละภาษาแปลว่า I love you คนข้างๆเขาเป็นแฟนหรือคู่ ยังบ่มีผู้หรือว่ามีคนจองไอ้มองมองละมองเลี้ยวก็มองส่งสายตามองจนลงพอจนลำเพราะอยากจองเวทีไปเบ้านะหากสาวฟังลำละพออยากขอเบอร์โทร โอดอารมณ์มันเพละน้องหัวใจ เห็นละสาวไรก็บอกคือเห็นเบิดออกหน้าเวทีไอเป็นกระเตอกระเตือนอยากเอาน้ำเพิ่นได้ผู้สาว มาชมผู้สาวฟังลำมีสู่แล้วพอมีแฟนแล้วไม่อยากขอเอาเลยดำรักความห่างหรือบ่มีมีสิทธิ์ว่าสมัครเป็นเมียได้ดังเพียงเจ้าหอดยามสองลายคงอายสิมาหอดยามนายุคงอายสิแม่ได้บ่สาวไปชมกินก็แก่เจ้าบ่แพ้เลยผู้บ่าว หัวเบาใจซ้ำผู้สาวฟังลำตัวไอ้บ่ว่าหัวใจช้ำผู้สาวฟังลำตัวไอ้บ่ว่ามีกันเพื่อนหน้าอย่าลืมมือสิบงอาลาสุขบ่ได้สู่คนแก่คนเบิ่งละแฟนเข้ามาสู่เมีย อยากโอนเวที ไปน้ำเจ้า สาวแก่แต่ยังสวยส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว ไปหาผู้บ่าวเท่านั้นเด้อเด้อ เหลือใจแม่เอาแฟนกับบ่มี มาเสียฟอมหงยังนุ่มสมีคนหักอยู่ใส หัวใจเต็มที่เอามาพี่นี่อยากจะมีผู้ชาย ควายเดือนเจ้าอยู่แห่งคนใด บุญบ่ลายไม่ไม่ก็บ่ได้จะได้จดจางลบประดาใจ หาแฟนบ่ได้ต้องเกี่ยวใจร้อนแรง เมื่อเมื่อวันได้พบผ่านสาวเรา อายุเจ้า40ไปไฟยังแหงผู้งามสำเอาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแป้งเสน่ห์แม่กระจายสาวสำนี40 ปีน้องยังโจ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เอาคงจะงามสู่หากว่าสาวใด บุญพลาอายใจพักมักสาวเรา ทางหรือมาไกลก็อายสิหมายเอาคงสุขแสนแมนได้เคียงคู่เจ้า วาสนานำพาให้เฮามาพอหัวหน้าเท่า โอ้แม่กาย เมื่อถึงเวลาได้พบผ่านหัวหน้าเท่า อายุเจ้า40ปลายไฟยังแหงผู้งามสำเทาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแป้งเสน่ห์แรงกระใจสาวสำนี40 ปีน้องยังโต หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เอาคงจะงามสู่หากว่าสาวใด บุญพลาอายใจข้างมักสาวเรา ทางมือมาไกลก็อายสิหมายเอาคงสุขแสนแมนได้เคียงคู่เจ้า วาสนานำพาเฮามาพ่อผู้สาวเท่าบ่ได้เจ้า โอ้แม่ตาย เล่าเล่าเล่า จบแล้ว จบแล้ว ไปไหน เอาละ จบแล้ว นั่นแหละ อย่าเฝ้านั่งเดี๋ยวพี่น้องเชียร์ดีก็ยังหัวหน้าเอาอีกพี่น้องเชียร์ดีก็ยังอีกหนึ่งสองสามเก้าฮึบฮึบ เอาละทั้งนั้นเพิ่นสิให้500ผู้ใดเล่าดีหนึ่งสองเก้าฮึบ รู้ว่าแต่จะเฝ้านั่งนะบุญพันธุ์ ไม่อยากให้ยกสูง
ไม่ได้ห้องไม่
ไม่อยาก
โลกออกไปแล้วนะ
ไม่อยากบอก
โลกออกไปแล้วบนขึ้นถอดแยง
เอาออกผู้เดียวกันจะเป็นอย่างพวกเจ้าของเนาะ
ว่าของโอ้จ้างสูงอย่าง
เอาจ้างกันจะเป็นอย่างหัวหน้าพ่อออกหมาที่เสียออกมาลองเดียว
มันก็แมนอยู่มันออกลูกเขาไว้หาชั่วโมงกูมันเรียนไปแล้ว4 ชั่วโมงเพิ่มกูผู้เดียว
ดูเขาว่าเป็นอย่างดอก ลองไปหลายๆรถ5 ปีหน้าพ่อได้ลอง
อ๋อเป็นอะไรก็จะไม่ได้ลอง
เอาเขาสิเปลี่ยนหัวหน้าไหมนี่
เป็นหัวหน้าไม่แบบไหนดูเนี่ย
เอาตุ๊กกี้น้อยสิเป็นหัวหน้าเนี่ย
โอ้ยตุ๊กกี้น้อยเป็นหัวหน้าเพลงหนึ่งสองที่2 ปี ออกมาร้องเพลงเดียวเศร้าหงักเศร้าเงยไหลเหลือไหลเลิกโทษมือมีโทษอาจารย์นักดนตรีเล่นว่าเขาจะขวาง
เอาเป็นอย่าง
มันร้องเพลงเดียวหาชั่วโมง4 นาทีนอกนั้นสูร้องเบิด
ไม่เป็นไรโนพอแพมไม่มีปัญหา
บ่ เจอเกหัวหน้าก็ว่ากัน
เดือดใจว่าว่ากันเลย
แต่กูร้องหาชั่วโมงกูร้องไปแล้วเกือบ4 ชั่วโมงผู้เดียว เป็นให้หลาย
เป็นให้แล้วเนาะ
เอาเพลงซาซาจังหวะเนี่ย
หนึ่งผลงานเพลงซาซาจัดตาม
ว้าชั่วโมงแท้
เอาข้างมา จัดให้พี่น้องตามคำขอหนึ่ง
ประกาศ ผู้ใดเห็นรองเท้าหาย
เอาประกาศผู้ใดเห็นรองเท้าหาย
ผู้ใดเห็นรองเท้า
มาสีแม่พ่อหนังเลยเนาะ
เอานี่เลย เอา
มันเป็นเกิดเพราะนี่มันเกิดของเหล่นต้นนั่นไหม
ผู้ใดเห็นรองเท้าหาย
ภาษาธรรมะก็จะได้ประกาศ
ผู้ใดเห็นรองเท้า
ก็แต่ว่าประกาศในเพื่อนอันนี้หายอีหลีโทรศัพท์ A50 Samsung A50 เป็นเคสสีเขียวๆพเนียนหายอยู่หน้าเวทีนี่ล่ะ เป็นลูกเขยเจ้าบ่ ลูกสาวเจ้าเอาไปบ่ ข่อยว่าอยากเป็นลูกเขยเจ้าข่อยอยากเอากับเจ้านี่แม่เป็นยังไง
นั่นกลัวแล้ว บอกหอบเลือกมาโลดสีผู้เฒ่าอีกแล้ว เมื่อนั่งไม่นั่งเมาแง่เมาแง่งยางเข้าไปเยี่ยวที่หลังเวทีคู่กางเกงมาตั้งแต่หอดดาบอยู่ก็ได้ใส่ดาบอยู่ คนนี้ยังมามักสีผู้เฒ่า
เอาจะสิว่าขายหน้ากันได้หรอเนาะ
เสียบุญติ่ม
ไม่ได้บุญหลายนี่ล่ะผู้มีเงินเดือนแบบ
อ้าวก็เงินเดือนละเนาะประเทศงานเนาะก็มีเงินเดือนก็
มันบ่เป็นเงินเดือนเหตุงาน
เงินเดือนยังสั่น
เงินเดือนผู้เฒ่า
เอาจัดในวันนี้ไม่ซาซาตามคำขอด้านหน้าเวที
ครับผมจัดให้ตามคำขอ
จ้า
เปลี่ยนหัวหน้าไม่ได้บ่
โอ้ยบอกขอบเอ้ย มึงยังไม่ได้อยากเปลี่ยนหัวหน้าอยู่
เอาไปเรื่องข้าว
เปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่
หัวหน้าเพิ่นขอเพลงหุ่นยนต์
เสียงหุ่นยนต์
โสด อนุญาตให้คนโสดไปต่อคนโสดว่าอนุญาตให้จีบเด้อ พิเศษผู้บ่าวสาวเดินทางทุกคนค่ะ คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อ คันป่าเมียมา เอาเงินทองเป็นข้อเสนอ ขอมาเปิดแล้วเด้อผู้บ่าวเมียเผลอคือทางมักได้ เป็นผัวเพิ่นแล้วเปิดสิทธิ์เป็นผัวไผ ยังไงยังมาอีกเอาหัวแอวเนาะไปอ้อยไฟ เป็นป่าเมียมา อยู่น้องเป็นสาเหตุหัวใจน้องบอกมาเองได้ ที่ต้องกลายเป็นผัวปัญญา มันบ่ดีดอกน้องบอกแค่ความห่วงใย บ่มีไผมาไอ้สเมียกับลูกไอ้แล้ว โอ้อยู่น้องบ่ต้องหันมามันบ่แม่นแนว บ่โสดเปิดสิแล้วไม่ก็แท้บ่ บ่เอา คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องแย่งผัวผู้ใด ที่ขาดฟังโทรศัพท์เสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจบทเรียนจากคนผู้ชายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำขอบคุณค่ะ สอดหน้าตาดีส่งเสียงดังๆหนึ่งทีหน่อยจ้า วันนี้ใครโสดขอให้ได้ขอให้โดนเด้อ เอวผู้สาวโสดเอวผู้สาวโสดสายมาสายมา มันไม่ได้ น้องบอกแค่ความห่วงใย บ่มีไผมาไอ้สเปียกับลูกไอ้แล้ว โอ้อยู่นะบ่ต้องหันมา มันบ่แม่นแนวคนโสดเปิดสิแล้วไม่ก็แพ้ บ่เอา คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องแย่งผัวผู้ใด ที่ข้างทางโทสารเสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจบทเรียนและส่งผู้ชายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเหลือซ้ำบทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเจียนตาย มาแล้วเลย เรื่องนี้ไปกันต่อจากคนสวยส่งเสียงดังๆหน่อย
โสดเชียงยืนส่งเสียงดังๆค่ะ เรามีพิเศษคนโสดด้านหน้าเวทีนะคะ เจ็บใจแทบพังแต่เหตุหยังบ่ได้